มาชมหางโลเบสี่เพลาจากอูแม็กซ์เทเลอร์กันทุกคน คือเราเคาะเนี่ยคือเราจะรู้เลยว่าพื้นเขานะ มันแน่นมากทุกคน พื้นแปดมิลทุกคน เป็นตะเข็บเลย กระบอกไฮดรอลิกนะครับ มีสองชุด มีทั้งยกแล้วก็สไลด์ซ้ายขวา ปรับความกว้างนะครับ ให้เข้ากับฐานล้อสิ่งที่เราบรรทุกต้องเผื่อวงเลี้ยวพอสมควร สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาชมหางโลเบสี่เพลาจากอูแม็กซ์เทเลอร์กันทุกคน นี่นะครับ ใหญ่ๆเลยฮะ วันนี้เรามาชมของใหญ่กันบ้าง อ่า หลังจากคลิปก่อนนู้นเลยนะฮะ ที่ว่าเราเคยประมาณปีกว่าแล้ว ที่ว่าเราเคยพามาชมหางหกเพลายาว สิบหก เมตรของอูแม็กนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมหางสี่เพลากันบ้าง อ่า หางหกเพลานี่ได้ประมาณ แปดสิบห้า ตันเนาะ แต่ว่าหางสี่เพลานี่ก็ได้ประมาณ หกสิบห้า ตัน ทั้งรถ สินค้านะครับ หัวหางเนี่ยรวมกัน อ่า นี่นะครับ หางสเปคคันนี้นะครับ ยาวประมาณ สิบสาม เมตร ตั้งแต่หน้าสุดยันท้ายสุด ความกว้างนะครับ สาม เมตร แล้วก็พื้นที่บรรทุกนะครับก็ยาวประมาณ สิบสอง เมตร ยี่สิบ อันนี้เขาสาธิตการใช้งาน ตัววินขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ ซึ่งเป็นวินไฟฟ้าให้กับ คนขับเนี่ยได้เข้าใจนะครับ อ่ะ วันนี้เขามารับนะครับ ก็เอา ยู ดี Quester สามร้อยเก้าสิบ แรงมา มาลากกลับเป็นสองเพลา นี่ เหมาะสมมากสเปคนี้ แจ๋วเลย สองเพลานะ นี่ครับ สังเกตตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับ คัสซีด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็สังเกตได้ว่า มีความใหญ่มาก มีความใหญ่กว่าสเปคโลเบตปกตินะครับ เพราะว่าต้องรับภาระที่เยอะกว่า รับภาระที่หนักกว่า นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวพามาดูตัวโครงสร้างกันทุกคน อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวตัววินนะฮะติดตั้งตรงนี้ รอยเชื่อมนะครับ สังเกตดู รอยเชื่อมนะครับ อู่เขาเชื่อมได้แบบใหญ่ๆหนาๆเลยครับ เป็นตะเข็บใหญ่เลยรอยเชื่อมเขา อ่า นี่นะครับ นี่ดูตะเข็บตรงนี้ ทุกคน นี่นะฮะ เหล็กหนามากเลยนะครับ มาตรงนี้ก็ดามบนล่างเลยครับ ดามบนล่างเลย แน่นๆเลยครับ ดูงานรอยเชื่อมนะ เป็นไง นี่ พี่ตัววินนี่ไฟกี่โวลต์ครับตัววิน สองสองร้อยยี่ สองร้อยสี่ ก็คือต้องมีตัวแปลงใช่ไหมพี่
ก็ต่อเข้าตรงแต่เป็นเขาแปลงมาตัวอยู่แล้ว
อ๋อแปลงกับตัวอยู่แล้ว
สี่แล้ว
อ๋ออ๋อไฟไฟยี่สิบสี่อ๋อไฟยี่สิบสี่โวลต์นะฮะ ไฟยี่สิบสี่ ฝั่งว่าสองร้อยสี่สิบ
ภาษาคนเรานั่งกัน
อ่า อ่ะนี่ครับ ตัวพื้นนะครับกว้างสามเมตร อ่าแล้วก็ความหนาเนี่ย ความหนานี่ก็แปดมิลนะครับ เคาะดู คือเราเคาะเนี่ยคือเราจะรู้เลยว่าพื้นเขานะมันแบบปักปักปักเลย นะ ถ้าเกิดว่าเราเคยเคาะแบบพื้นแบบปกติทั่วไปที่ว่ากระบะแบบว่ารถคอกรถดำอะไรเงี้ยนะสังเกตว่าเรามาเคาะเนี่ยโหมัน มันแน่นมากทุกคนมันคือแน่นมากเลย นะครับพื้นแปดมิลทุกคนแล้วก็ตัวคานเนี่ยนะครับคานนี่คือเขาสับแบบถี่ๆเลยนะฮะ เนี่ย คานนี่คือสับแบบถี่มาก ช่วงล่างด้านหลังเป็นสี่เพลานะครับเป็นสี่เพลาช่วงล่างถุงลมทุกคน ถุงลมทั้งหมดทั้งสี่เพลาเลยนะครับ แล้วก็เพลาอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเพลาแบบกลุ่ม สังเกตดูนะครับมีระยะห่าง เนี่ยครับสี่เพลา ก่อนใช้งานก่อนวิ่งนี่ก็ต้องมีการขออนุญาตเนาะ เนี่ยซึ่งสี่เพลาเนี่ย ทั้งรถแล้วก็ของรวมกันได้หกสิบห้าตันนะครับ ได้หกสิบห้าตัน เป็นหางแท่นเตี้ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นยางเบอร์เบอร์เล็กเลยเป็นยางเบอร์ เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า ก็จะเป็นยางเบอร์เดียวกับพวก Isuzu เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ หรือว่าเป็นพวก Dominator นี้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าภาษาชาวบ้านเรียกง่ายๆคือเป็นยางแปดสองห้านั่นเอง นี่ครับ หางแบบเนี้ยเขาเอาไปวิ่งเป็นแบบพวกเครื่องจักรกลหนัก อย่างเจ้าเนี้ยเขาเอาไปวิ่งรถรีไซเคิลที่ว่าเป็นล้อยาง อ่าก็เลือกใช้เป็นหางสี่เพลาไป ช่วงล่างถุงลมครับ แท่นเตี้ยนี่นะฮะเขาเรียกว่าเพลากลุ่มแล้วก็สองเพลาหน้าเนี่ยเลี้ยวได้ก่อนวิ่งต้องมีการขออนุญาตซึ่งเขาก็จะมีเวลาเนาะที่ว่าอนุญาตให้รถสเปคพิเศษเงี้ยวิ่งได้นะฮะ อ่า นี่ อู่แม็กซ์เทเลอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม หก ห้า สาม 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 สี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโครงสร้างกันทุกคน โครงสร้างเนี่ย แน่นๆเลยครับ นี่ คาทรงกระซีนะ บอกเลยว่าใหญ่จริงครับ นี่ครับเป็นเหล็ก ไอบีมนะฮะ ไอบีมสอดรอยอย่างนี้เลยครับ แล้วก็พื้นนี่ก็หนาๆแล้วครับพื้น พื้นหนาเลย แล้วก็ตัวกระซีนะครับนี่ครับ เป็นคาน H-beam ใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีดามล่างอีก เอาอยู่แน่นอนอย่างนี้ แล้วก็ถังลมซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะเพลาทุกคน เพลารับน้ำหนักด้านหลังนะฮะนี่ครับเป็นแท่นเตี้ยนะฮะ มากับยางเบอร์ เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เป็น คานแม็ก เป็นเพลาแม็กนะฮะดุมสิบน็อตทุกคน โอ้โหนี่ดูตัวโครงสร้างตรงเพลากัน เพลาหนึ่งมีถุงลมรับน้ำหนักสองใบนะครับ นี่เป็นถุงลมเบอร์ใหญ่เลยแล้วก็มีตัว ตัวเหล็กอย่างนี้ น่าจะเป็นแหนบไหม ทำหน้าที่เหมือนแหนบด้วยนะนี่นะแต่ว่ามันจะเป็นเบอร์ใหญ่หน่อยอารมณ์เหมือนพาราโบลิกตัวใหญ่ หรือบ้านเราบางคนเรียกว่าแหนบท้องอ้วนบางคนก็เรียกว่าแหนบคาทาโน จริงๆน่าจะเป็นเหล็กนะแต่ว่าเอาจริงๆมันก็น่าจะทำหน้าที่คล้ายแหนบ มันก็เป็นส่วนที่รับหนักเหมือนกัน นี่ครับก็ส่วนใหญ่ที่ว่าน้ำหนักที่ลงก็น่าจะเป็นตัวถุงลมนี่แหละครับ เพลาทุกเส้นนะครับก็จะรับน้ำหนักด้วยถุงลม แล้วก็เพลาคู่หน้านะครับเป็นเพลาที่ ช่วย เลี้ยวด้วย ถามว่าช่วยเลี้ยวเพื่ออะไร ก็หนึ่ง ช่วยลดการกินยางสองแล้วก็ลดวงเลี้ยวด้วยนะครับ ช่วยลดวงเลี้ยวด้วย แล้วก็ลดการกินยางด้วยเพราะว่าสี่เพลาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่เลี้ยวนะมันจะเป็นอะไรที่กินยางมากเออหรืออีกข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยขับโลเบตที่ว่าเลี้ยวไม่ได้เนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยโคตรหนักหนักมากๆคือมันฝืนสุดๆไปเลย เนี่ยถ้าเกิดว่าเลี้ยวอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตอนเลี้ยวเนี่ยมันจะเบายิ่งขึ้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวพามาดูระบบช่วยเลี้ยวกันว่ามันเป็นยังไง นี่ อย่างนี้เลยนะครับ เป็นระบบลมนะครับใช้ระบบลม ซึ่งมันสามารถสั่งล็อกนะครับสั่งล็อกหรือว่าสั่งเลี้ยวตามได้หมดเลยนะ มีอุปกรณ์สั่งอยู่ทุกคน นี่นะครับตัวหางนี่ก็เป็นระบบเบรกแห้งหมดเลย full air brake นะครับเป็นเบรกลมล้วน นี่ มีมีตัวโช้คช่วยซับแรง กระเด้งกระดอนด้วย นี่นะครับตัวเพลาใหญ่ๆเลยฮะตัวโครงสร้างนะครับสังเกตตัวโครงสร้างสังเกตตัวรอยเชื่อม รอยเชื่อมตอนนี้อูแม็กก็ทำได้สวยมากเลย นี่นะฮะ ดูรอยดู โอ้โหนี่ฮะ เป็นตะเข็บเลย สวยๆเลยครับ เนี่ยตัวคานไอบีมนะฮะ ร้อยแบบหนาๆเลยโครงสร้างแบบหนาๆเลยน็อตล้อสิบตัว ช่วยในการกระจายน้ำหนัก ลดโอกาสที่กระทะเราจะแตกนี่เลยตัวโครงสร้าง ชัดๆอีกทีหนึ่ง ถุงลมบอกเลยว่า เอาอยู่แน่นอนครับผม ถ้าเกิดว่าถึงรอบระยะที่ว่าถุงลมมีการสึกหรอเสียหายนะมันก็จะ มีค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงมากถุงลมนะถุงลมจริงนี่ราคาก็ไม่ราคาก็ไม่สูงเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่บ้านเราก็ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ใช้ถุงลมมาเยอะแล้วครับ ซึ่งนะครับการเลี้ยวเนี่ยสามารถกำหนดปิดหรือเปิดได้นะ วาล์วลมตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับใช้วาล์วลมเนี่ยเป็นตัวสั่งเป็นตัวกำหนดนะครับในการสั่งว่า ให้เลี้ยวตามนะครับหรือว่าปิดระบบการเลี้ยวประมาณนั้น สังเกตตัวพื้นด้านล่างนะครับโอ้โห แน่นจัดเลย นี่ครับเป็นฟันนะครับเป็นฟันกันลื่นนะฮะเวลารถขึ้นลงเป็นฟันที่ใหญ่มากนะครับมาดูงานเชื่อมนะฮะ แน่นๆเลยครับเป็นตะเข็บเลย นี่ รอยเชื่อมเขานี่ไม่เล็กนะใหญ่จัดเลยครับ คานบันไดนะฮะโครงสร้างบันไดนะฮะเป็นไอบีม โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องประกบกัน อันนี้ก็หนามากเลยกันนี้ นี่ครับเป็นคานไอบีมนะครับ หน้ากว้างมากทุกคน แล้วก็ตัวหูบันไดนะครับ อ่ะนี่ โอ้โหเป็นตะเข็บเลย แล้วก็ตัวหูนี่นะฮะ เป็นเหล็กหนาๆเลยครับ เอามาตัดนะครับตัดแล้วก็เอามาเชื่อมประกบกับตัวโครงสร้าง อ่า กระบอกไฮดรอลิกนะครับ มีสองชุด มีทั้งยกแล้วก็สไลด์ซ้ายขวา นี่นะครับ สไลด์ซ้ายขวาให้ตัวความกว้างของ บันไดเนี่ยนะครับเข้ากับตัวฐานล้อรถที่บรรทุกอ่าสมมุติว่า รถที่เราบรรทุกมาเนี่ยเป็นแบ็คโฮขนาดสักสามตันอ่าสามตันนะฐานล้อก็จะแบบไม่กว้างมากนะครับเราก็ปรับตัวบันไดเนี่ยให้ตัวรถสามตันเนี่ยขึ้นได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ รถรีไซเคิลนะครับหรือว่าเป็นแบ็คโฮไซส์สักประมาณ สามสิบกว่าตันอย่างเงี้ย ฐานล้อก็จะมีความกว้างเป็นพิเศษเราก็ปรับตัว บันไดเนี่ยนะครับให้กว้างตามประมาณนั้น นี่ บันไดสองตอนนะครับ อ่านี่ ตัวขาตั้งก็มีพร้อมเลยครับ เวลาขึ้นนะนะ เวลาขึ้น รถหนักๆเนี่ยมันก็ต้องมีการ กดตัวของด้านท้ายนะ ก็จะมีตัวขาตั้งพร้อมเลยครับนี่คือตัวรีโมท วิธีการเอาบันไดขึ้นลงก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงตัววินก็ด้วยกันเลย มาชมตัวบันไดกันครับบันไดอันเนี้ยยกขึ้นได้แล้วก็สไลด์ซ้ายขวาได้นะ อ่า ฝั่งฝั่งนี้เนาะ อ่ะ นี่ครับ ก็คือมีกระบอกอยู่สองชุดนะครับ กระบอกยกขึ้นลงแล้วก็กระบอกสไลด์ซ้ายขวานะครับ อ่ามาดูกันทุกคน อ๋อฝั่งนี้อ่ะ นี่ นี่นะครับปรับความกว้างนะครับฐานล้อ ให้เข้ากับฐานล้อสิ่งที่เราบรรทุกมาได้เลยนะ ฐานล้อกว้างฐานล้อแคบนะครับก็ปรับเข้าหากันได้เลย สามารถใช้บรรทุกได้หลากหลายแบบส่วนตัวรีโมทนะครับอ่า
แยกกันก็คือจะมีขึ้นลงแล้วก็สไลด์
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาใช่
อ่าอย่างนี้ อ่ะอีกฝั่งหนึ่ง มาดูกันครับ นี่ครับสิ่งที่สำคัญคือจระบีครับต้องไม่ขาดเลยเพราะว่าเป็นจุดที่เสียดสี นี่อย่างนี้เลยนะครับ มีหัวอัดจระบีให้พร้อมเลยนะครับ จระบีก็ช่วยลดการสึกหรอเนาะ นี่ นี่สังเกตตัว งานเชื่อมนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ รอยเชื่อมคือแบบหนาๆเลย นี่ครับเป็นตะขาบเลยไหม รอยเชื่อมใหญ่เลยครับ นี่ครับตัวหูเหอนี่ เหล็กหนาๆเลยนะครับ นี่อันนี้คือแขนที่ว่าถีบซ้ายขวาทุกคน เป็นกระบอกไฮดรอลิกยึดอย่างนี้เลยนะครับ เห็นงานแล้วนี่คือมั่นใจเลยทุกคนว่ามันหนาจริง เอาอยู่ครับผมเอาอยู่ อันนี้ก็จะเอาไว้ช่วยดึง เครื่องจักรกลหนักนะครับเวลา ขึ้นรถเนาะ สมมติรถเสียหรือว่ารถบดอะไรเงี้ยนะครับ รถบดนี่บางทีนะเป็นล้อเหล็กนะครับเหล็กกับเหล็ก ตอนขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการลื่นก็ต้องใช้ตัววินนี่แหละครับ ช่วยในการดึงนะครับช่วยในการดึงให้ตัวรถเนี่ยขึ้นได้แบบง่ายขึ้นนะครับในกรณีที่ ตัวล้อรถเนี่ยลื่นบันไดประมาณนี้นี่คือประโยชน์หลักของตัววินเลยนะครับ นี่นะครับ ยาวๆเลยครับสิบสามเมตร ยาวได้การสเปคนี้นะครับสามารถวิ่งได้ในเวลาตั้งแต่สี่ทุ่มถึงประมาณตีห้านะครับ เป็นสเปคเฉพาะกิจก่อนวิ่งเนี่ยต้องมีการขออนุญาตก่อนเนาะ คือเขามี การวิ่งที่ เป็นเวลาแล้วก็ต้องขออนุญาต อ่ะตีโค้งครับ โอ้โห ต้องเผื่อวงเลี้ยวพอสมควร โอ้โห ไอ้พ้นแน่อย่างงี้ โอ้โห อ้าว ฟรีฟรี ด้านนู้นฟรีเพราะว่ามันมันเบานะครับ เขาซิกนู้น ถุงลม เพลาเส้นหนึ่งเนี่ยจะมีถุงลมทั้งหมดสองใบนะครับ ถุงลมสองใบ ก็ บอกเลยว่าถุงลมนี่ไม่หมู่นะอ่า ถุงลมนี่ไม่หมู่ไม่ไม่ใช่ไก่ๆถุงลมเนี่ย คือถุงลมเนี่ยบอกเลยว่าการรับน้ำหนักเนี่ยพิกัดการรับพิกัดการรับน้ำหนักเนี่ยบอกเลยว่าสูงมาก ผมว่าไม่แพ้แหนบเลยนะถุงลมเนี่ยการรับน้ำหนักเขาเนี่ยไม่แพ้แหนบเลยแล้วก็ราคาก็ต่อลูกก็ไม่แพงมากนะครับ อารมณ์อะไรก็มีเพียบเลยถ้าเกิดว่าอะไรท่านกลัวหาไม่ได้ติดต่อกับทางอู่โดยตรงเลยครับผมยังไงทางอู่เนี่ยก็มีแน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวเรื่องอะไร โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจหางโลเบสสเปคเฉพาะกิจนะครับ อู่แม็กซ์เทเลอร์สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรได้เลยครับผมหรือว่าตามเพจนี้เลยนะครับ เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ